ในการเขียนโปรแกรมให้มันซับซ้อนมากขึ้น ให้มันมีความยืดหยุ่นมากขึ้นนะครับ แทนที่เราจะทำทีละคำสั่งนะครับ เราก็เริ่มมีการเลือกทำโดยใช้ if กับ if else เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ เราอาจจะมีการประยุกต์โดยการเอา if เนี่ยมาวางซ้อนกันได้นะครับ ซ้อนกันได้นะครับ ในบางที่เขาจะเรียกว่าเป็น nest if นะครับ แต่ในสไลด์เนี่ยเราไม่ได้เรียกว่าเป็น nest if เราเรียกว่าเป็น multi way เป็นเหมือนเพิ่มทางเลือกนะครับ โดยใช้ if ปกติ if จะมีทางเลือกอยู่ 2 ทางคือจริงกับเท็จใช่ไหมครับ แต่ในบางครั้งเนี่ยเงื่อนไขเรามีทางเลือก 3 ทาง 4 ทางอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงให้โปรแกรมของเราเนี่ยสามารถเลือกทำแบบถ้าเป็นอย่างนี้ทำคำสั่งที่1นะถ้าเป็นอย่างนี้ทำคำสั่งที่ 2 และถ้าเป็นอย่างนี้ทำคำสั่งที่ 3 ตอนนี้อาวุธหรือเครื่องมือที่มีอยู่กับเราก็มีแค่ if ในการเลือกทำซึ่งมีแค่ 2 ทางเลือกนะครับ เราก็สามารถประยุกต์โดยการเอา if มาซ้อนๆกันได้ครับ เพื่อให้มันเกิดเป็นทางเลือกย่อยๆขึ้นมานะครับ ยกตัวอย่างในผลงานที่เราเห็นนะครับ ใน flowchart ที่เราเห็นเราจะมีการวาง if แบบแรกเพื่อให้เกิด 2 ทางเลือกคือจริงไปทำ statement ที่ 1 เท็จไปทำอีก statement อื่นนะครับ แต่คราวนี้ statement อื่นที่ว่ามันมีอีก 2 statement เราก็อาจจะมีการวาง if ดักไว้อีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อเลือกทำอีกทีหนึ่งเป็นขั้นตอนลดหลั่นกันไปเรื่อยๆครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ตามหลักการวาง if ซ้อนกันข้างในเนี่ยเราจะเรียกว่า nest if นะครับแต่ว่าในบางรูปแบบก็อาจจะไม่ใช่ nest นะจะไม่ได้ซ้อนกันตลอดก็เอาเป็นว่าบางที่ก็เรียก nest if แล้วกันนะครับ ในสไลด์นี้เรียกว่า multi way แล้วกันนะครับ ก็เพื่อที่จะทำให้เรามีทางเลือกมากกว่า1มากกว่า 2 ทางเลือก จากเดิมที่เรามี if กับ if else อยู่นะครับ เราก็จะเห็นว่ามีการวางกันแบบตามไดอะแกรมนี้นะครับ ถ้าดูตามคำสั่งก็จะเป็น if condition ที่ 1 ก็เงื่อนไขที่1ครับ ถ้าจริงทำ statement ที่ 1 ถ้าไม่ใช่ปั๊บ เจอ if อีกอันหนึ่งซ้อนอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็ if อีกอันหนึ่งเนี่ยก็เอามาดักเพื่อทำ statement ที่ 2 กับ statement ที่ 3 ตามรูปนี้นะครับ ซึ่งเราจะพบเห็นในการประเมินคำสั่งตัวเลือกที่มันมีมากๆนะครับ ตัวอย่างของ nest if ที่เรามักพบเห็นบ่อยๆ ก็คือโปรแกรมตัดเกรดนะครับ เช่นถ้าเรามีตัวเลขกรอกข้อมูลตัวเลขเข้าไปจำนวนหนึ่งแล้วเราจะตัดเป็นเกรดนะครับ เกรด E เกรด F เนี่ยถ้าได้0ถึง49 นะครับ 50ถึง59 ได้ D dog อะไรเงี้ยนะครับ ตามเงื่อนไขของการให้เกรดตามปกติ ถ้าเราจะใช้ if เราจะทำอย่างไรนะครับ ก็ตามนี้นะครับ ขั้นแรกก็เช็คทีละอันไล่ไปเรื่อยนะครับ จนครบ อย่างนี้นะครับ รับค่าคะแนนเข้ามานะครับ แล้วก็เช็คทีละ if if แรกจะเช็ค A ก่อนนะครับ ถ้าอยู่ในเงื่อนไขคือ 80ถึง100 ให้เกรด A ไปเลยแล้วจบนะครับ จบในที่นี้คือกระโดดไปที่ B B คืออะไรครับ B คือโดดลงมานี่เลย คือพิมพ์ค่าเกรดเลยนะครับ แต่ถ้าไม่ใช่ ถ้าสมมติผมกรอก 50 มันก็จะไม่วิ่งออกมา A ใช่ไหมครับ มันก็จะลงมาที่ false พอมา false ปุ๊บ มาเจอ if อีกตัวหนึ่ง if มาบอกว่า เฮ้ย แล้วถ้าไม่ใช่ 80ถึง100เนี่ย แล้วนายเป็น 79 70ถึง79 หรือไม่ ถ้าใช่ก็เป็น B ถ้าไม่ใช่ก็ตกลงไปเรื่อย อย่างนี้นะครับ ก็ไปอย่างนี้เรื่อยๆ ถ้าผมกรอก 50 มันก็จะวิ่งลงมาตรงนี้ เฮ้ย แล้วเป็น 60ถึง69ไหม ไม่ใช่ก็ตกลงมา เป็น 50ถึง59 ใช่ไหมคำตอบคือใช่ ใช่ก็จะออกมาที่เกรด D แล้วก็หล่นลงมาตรงนี้เพื่อพิมพ์ค่าเกรด แล้วก็จบโปรแกรมนะครับ แสดงว่าตอนนี้โปรแกรมของเราเนี่ยสามารถเลือกตอบเลือกทำได้นะครับ ว่าจะเลือกเป็นแสดงเป็นเกรด A เกรด B เกรด C เกรด D หรือเกรด F ได้นะครับ โดยใช้ if วางซ้อนๆกัน หรือที่เราเรียกว่า multi-way if นะครับ หรือในตำราเราเรียกว่า nest if ก็ได้นะครับ ก็วางซ้อนๆกันไว้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ